สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังญี่ปุ่นมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Last Letter เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ มาซาฮารุ ฟุกุยามะ รับบท เคียวชิโร่ ซึสึ ฮิโรเซะ รับบท อายุมิ นานะ โมริ รับบท ฟูกะ และทาคาโกะ มัตสึ รับบท ยูริ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ยูริได้พาลูกสาวไปงานศพของพี่สาวเธอ ชื่อ มิซากิ เมื่อจบงานศพ เธอจึงขอตัวกลับ แต่ก่อนกลับ ลูกสาวของมิซากิชื่อ อายุมิ ได้มอบจดหมายที่ส่งมาให้แก่แม่ของเธอแก่ยูริ ซึ่งเป็นจดหมายเชิญไปร่วมงานเลี้ยงรุ่น ยูริจึงบอกว่า เดี๋ยวเธอจะไปร่วมงานเพื่อแจ้งข่าวพี่สาวเธอเอง ลูกสาวของยูริชื่อ ฟูกะ ขออยู่กับอายุมิ เธอจึงอนุญาต เธอจึงนำลูกชายกลับบ้านไป หลังจากวันนั้น ยูริจึงไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นของพี่สาว แต่คนในงานคิดว่าเธอคือมิซากิ เธอจึงเล่นตามน้ำไป ขณะที่กลับบ้านในคืนนั้น ได้มีชายคนหนึ่งเดินตามกลับมาด้วย ชายคนดังกล่าวชื่อ เคียวชิโร่ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของมิซากิ เคียวชิโร่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบ ยูริจึงตามน้ำไปเรื่อย จนทั้งสองแลกไลน์กัน เมื่อยูริกลับถึงบ้าน ยูริได้เล่าเรื่องที่ไม่ได้บอกความจริงเรื่องพี่สาวในงานเลี้ยงรุ่นแก่สามีเธอ เธอจึงเข้าไปอาบน้ำ โดยวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ ระหว่างที่สามีเธอเดินมาที่โต๊ะ เขาเห็นข้อความที่เคียวชิโร่ส่งมาว่า ยังรักเธอมาตลอด ยี่สิบห้า ปี ทำให้สามียูริโมโหมาก และโยนโทรศัพท์เธอทิ้งลงไปในอ่างน้ำ หลังจากนั้น ยูริเขียนจดหมายหาเคียวชิโร่ เล่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบของเธอ เคียวชิโร่ก็นั่งอ่านจดหมายที่เธอส่งมาตลอด โดยไม่ได้ตอบกลับ เพราะยูริไม่ได้เขียนที่อยู่ไว้ จนมีวันหนึ่ง แม่สามีมานอนที่บ้านยูริ เธอจึงนำสุนัขที่สามีเธอนำมาเลี้ยง ไปบ้านพ่อแม่เธอ ที่ฟูกะลูกสาวเธออาศัยอยู่ หลังจากนั้น ยูริกลับมาบ้าน เธอได้ถามลูกชายว่า แม่สามีเธอไปไหน ลูกชายก็ตอบว่า ออกไปข้างนอกมั้ง เธอจึงชวนลูกชายและเพื่อนลูกชายออกตามหาแม่สามี จนได้พบว่า แม่สามีเดินอยู่กับชายแก่อีกคนหนึ่ง ทั้งหมดจึงสะกดรอยตามไปเรื่อยๆ จนแม่สามีเข้าไปในบ้านชายแก่ ยูริจึงไล่ให้ลูกชายและเพื่อนลูกชายกลับบ้านไป ยูริยืนอยู่หน้าบ้านหลังดังกล่าว อยู่ดีๆ รถโรงพยาบาลมาจอดหน้าบ้าน เธอพบว่าแม่สามีถูกหิ้วออกมา เมื่อตามไปโรงพยาบาล ยูริพบว่าแม่สามีเธอแค่เอวเคล็ด เธอจึงโล่งใจ ทางด้านเคียวชิโร่ที่ได้รับจดหมายของยูริมาตลอด จึงอยากส่งจดหมายกลับบ้าง เขาจึงไปหาที่อยู่ของมิซากิในหนังสือรุ่น เขาจึงเขียนจดหมายและส่งไปยังที่อยู่ในตอนนั้น จดหมายได้ส่งไปยังบ้านพ่อแม่ของยูริ อายุมิและฟูกะจึงเอาออกมาอ่าน พบว่าส่งมาจากเคียวชิโร่ เด็กทั้งสองจึงนั่งอ่านจดหมายดังกล่าว และไม่ยอมบอกเรื่องนี้แก่เคียวชิโร่ เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆ เคียวชิโร่ได้เล่าเรื่องราวในสมัยมัธยม ที่เขาเพิ่งย้ายมาเรียนม หก ที่โรงเรียนแห่งนี้ จนเขาถูกนำตัวไปเข้าชมรมชีววิทยา ประธานชมรมแนะนำให้เคียวชิโร่รู้จักกับยูริ ทั้งสองจึงเป็นคู่ขาออกทำกิจกรรมชมรม จนเคียวชิโร่ได้เห็นมิซากิ พี่สาวของยูริ เขาจึงรู้สึกชอบมิซากิขึ้นมา ยูริจึงบอกว่าให้เคียวชิโร่เขียนจดหมายรัก แล้วเธอจะนำไปส่งให้พี่สาวเธอเอง เคียวชิโร่เขียนจดหมายฝากไปทางยูริเป็นจำนวนมาก จนมีวันหนึ่ง เคียวชิโร่ต้องไปประชุมสภานักเรียนแทนเพื่อน เขาจึงได้พบกับมิซากิ เขาจึงถามเธอเรื่องจดหมายที่เขาส่งไป มิซากิไม่รู้เรื่องอะไร ทำให้เคียวชิโร่รู้แล้วว่า มิซากิไม่เคยได้รับจดหมายเลย เขาจึงไปถามยูริว่าเกิดอะไรขึ้น ยูริจึงสารภาพความจริงว่า เธอชอบเคียวชิโร่ คบกับเธอได้ไหม เคียวชิโร่จึงตอบปฏิเสธไป ทางด้านยูริที่รู้ความลับของแม่สามี แม่สามีฝากเธอส่งจดหมายไปหาชายคนดังกล่าว ยูริจึงทำตาม จนยูริไปบ้านชายแก่อีกครั้ง เพื่อถามถึงเรื่องจดหมาย ชายแก่จึงชวนเธอเข้าไปในบ้าน พร้อมทั้งเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ และไปเจอกับแม่สามียูริในงานเลี้ยงรุ่น แม่สามียูริขอให้เขาสอนวิชาภาษาอังกฤษให้ เขาจึงอาสาสอนให้ ยูริจึงขอยืมที่อยู่อาจารย์ เพื่อส่งจดหมาย เผื่อเคียวชิโร่อยากเขียนจดหมายตอบกลับมา หลังผ่านไปไม่นาน เคียวชิโร่ตัดสินใจเดินทางมายังที่อยู่ของอาจารย์ จนเขาได้พบกับยูกิ ยูกิจึงสารภาพความจริงทั้งหมดว่า พี่สาวเธอเสียชีวิตไปได้หนึ่งเดือนแล้ว จากสาเหตุการฆ่าตัวตาย เคียวชิโร่เสียใจมากกับสิ่งที่เขาได้ยิน ยูริเล่าให้ฟังอีกว่า หลังจากที่พี่สาวเธอจบมหาวิทยาลัย ก็ไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อ โอตะ และไม่ได้ติดต่อครอบครัวอีกเลย หลังผ่านไปไม่นาน อายุมิมายังบ้านพ่อแม่เธอ บอกให้ไปช่วยแม่ เมื่อยูริไปเจอพี่สาวอีกครั้ง มิซากิอยู่ในสภาพโทรมมาก โอตะจึงรีบออกไป และไม่ได้กลับมาอีกเลย หลังจากนั้นไม่นาน มิซากิจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย เคียวชิโร่เศร้ามากจากเรื่องที่เขาได้รับรู้ เขาจึงไปหาโอตะ โอตะจึงต่อว่าเคียวชิโร่ว่าเคียวชิโร่เป็นพวกอ่อนแอ มิซากิไม่มีทางชอบแกหรอก และยังบอกอีกว่าเขานี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้มิซากิฆ่าตัวตาย เคียวชิโร่ได้แต่แค้นในใจ ทำอะไรไม่ได้ หลังจากวันนั้น เคียวชิโร่เดินทางไปยังโรงเรียนที่เข้าเรียนสมัยมัธยม เขาได้ถ่ายรูปตามตึกต่างๆ จนบังเอิญเจอกับอายุมิและฟูกะ อายุมิจึงสารภาพความจริงว่า พวกเธออ่านจดหมายที่เขาส่งมาตลอด แต่เคียวชิโร่ก็ไม่ได้โกรธอะไร อายุมิจึงนำเคียวชิโร่ไปเคารพป้ายแม่เธอ เคียวชิโร่ร่ำไห้กับการจากไปของมิซากิ ผู้หญิงรักแรกของเขา อายุมิให้เคียวชิโร่ดูจดหมายรักสมัยมัธยม ที่แม่เธอได้รับจากเคียวชิโร่มาทั้งหมด แม่เธอบอกว่าเป็นสมบัติที่สำคัญมากๆ หลังจากวันนั้น เคียวชิโร่จึงไปหายูริถึงที่ทำงาน และมอบอัลบั้มรูปภาพที่เขาถ่ายมา ซึ่งในนั้นมีรูปอายุมิและฟูกะอยู่ด้วย ยูริจึงบอกว่านี่คือหลานสาวและลูกสาวเธอเอง เคียวชิโร่ตอบว่ารู้แล้ว และยังบอกอีกว่า เขามีเรื่องราวที่จะเขียนลงหนังสือเล่มต่อไปแล้ว ทั้งสองจึงล่ำลากัน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องดีมากๆครับ ทำได้ละเมียดละไมมากๆ และฉากแสดงอารมณ์ทำได้ดีมากครับ ยิ่งฉากเคียวชิโร่ร่ำไห้นี่ นักแสดงแสดงได้ดีมากๆ ใครชอบหนังญี่ปุ่นแนวโรแมนติกเศร้าๆ แนะนำครับ เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ